สวัสดีค่ะ มื้อนี้อิสานบ้านยายจีน ยายจีนมากู้มันพี่น้อง ยายจีนตาพอง รถไถกำลังไถให้อยู่ ตาพองกำลังสิเก็บ เดี๋ยวยายจีนพาชมหัวมัน หัวมันตาพองปลูกลาลาหมู่รุ่นหมู่ได้ล่ะพี่น้อง ใหญ่ของเราอยู่ได้ล่ะ มันโพที่เล่าก็เดย งามงาม มึงดู เงานี่
ตัดฟันจะไฟหัวดี นี่มันตัดใหม่เนาะ
เก็บหัวมัน
ปานกินหมอยวะนี่
<laughs> หม่องหัวใหญ่ก็ใหญ่ หม่องน้อยก็น้อย หม่องโพ้นก็ใหญ่ไปซะแล้ว
เป่า
พุ่นน่ะ
วัดมือกระจกเสียตัวนี้เป็นนั่น ไม่ใช่กระจก
เสียเราจุ <laughs> งามอยู่ดอก ตัวน่ะรถไถกำลังไถมา พี่น้อง ไถส้มรถไถ รถไถมัน แต่หัวใหญ่ๆ อยู่เด้อพุ่นน่ะ ตุ่มๆ จำกำอยู่ ได้กินผ้าส้มหัวมัน พุ่นน่ะ รถไถนายเก่ง เฮ็ดดีๆ พี่น้องพุ่นน่ะ ปาดไป ตาพองยายกินก็เก็บไปนำก้น